มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อักษรย่อหลุดใช่คนนี้หรือเปล่า เปิดโพสต์เจ้าของโรงแรม ผู้มาก่อนกาลเผยพฤติกรรมนักร้องดังเมื่อ สิบ ปีก่อน กลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์อีกครั้งนะคะ เมื่อไม่ได้มีผู้โพสต์โพสต์หนึ่ง ผ่านทาง Facebook บอกว่าเป็นเจ้าของโรงแรมแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวถูกโพสต์เอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า หรือเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ต้นเรื่องมาจากโพสต์ที่เจ้าของโรงแรมได้ระบายถึงพฤติกรรมของนักร้องเก่าค่ายใหญ่คนหนึ่งที่มีชื่อเล่นว่าปอปา และชื่อจริงย่อว่าผอพึ่ง ซึ่งได้เข้ามาเช็คอินที่โรงแรมตั้งแต่เช้าตรู่ต้องการขอรับประทานอาหารเช้าทันที ซึ่งเจ้าของโรงแรมเองได้โพสต์ว่าเจ้าของโรงแรมได้อนุโลมให้นักร้องคนดังกล่าวเช็คอินก่อนเวลาปกติ แต่เมื่อนักร้องขอรับประทานอาหารเช้าของวันถัดไปทันที ทางเจ้าของโรงแรมก็ชี้แจงตามกฎระเบียบว่าไม่สามารถทำให้ได้ แต่ว่านักร้องกลับแสดงอาการไม่พอใจโวยวาย และถึงขั้นมานั่งทานมาม่าหน้าเคาน์เตอร์เพื่อประชด ซึ่งทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือด เมื่อตัวเองไม่ได้ตามที่ต้องการ เจ้าตัวเองมีอาการคล้ายคนเมาแล้วก็นั่งกินมาม่าประชดที่หน้าฟรอนต์ก่อนที่จะโวยโดนไล่ บอกว่าไล่ให้ไปกินข้างนอกเหมือนกับหมูกับหมา ทางที่เจ้าของแค่แนะนำโต๊ะด้านนอก ยังไม่จบ เจ้าของเผยนักร้องคนดังกล่าวยังต่อราคาไม่หยุดพร้อมตอกแรงเป็นดาราก็ต้องรู้จักเคารพกติกาเหมือนคนอื่น โพสต์ดังกล่าวจบลงด้วยการที่เจ้าของโรงแรมได้ทิ้งท้ายไว้ว่าเป็นดารานักร้อง ก็ใช่ว่าจะเอาแต่ใจได้นะเว้ย มันก็ต้องทำตามกฎระเบียบตามสถานที่นั้นๆสิวะ ซึ่งหลังจากโพสต์นี้กลับมาเป็นที่พูดถึงทำเอาชาวโซเชียลต่างพากันคาดเดา และวิพากษ์วิจารณ์ว่านักร้องตัวย่อคนนี้ เป็นใครกันแน่
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ